ดับไปเองก็อยู่แน่นะ
สวัสดีครับ วันนี้พาพ่อใหญ่ศรีมาปลูกชีพเจ้าซีรีส์800ครับ ครั้งแรกเลยที่ได้สตาร์ทเอาน้ำมันไปเติมก่อน นี่ หลังจากจอดมาประมาณ2 ปี3 ปี2 ปีแหละ2 ปีเกือบ2 ปี ตั้งแต่เอาไป อยู่ทั้งหัวรถพญาลังเบ็ดจมไป
เป็ด ใส่บอกว่าแม่นเดียวนะ
อยู่ในลังเบ็ดอยู่ทั้งเทิงหัวเลยในหัวเลย เอากันเปิดได้
ถังน้ำมันทางนี้แบบอยู่ทางบนมันโอ้ยนี่
ในหันทางน้ำมันก็อยู่ทางซ้ายนี่แหละบีบบีบบีบ บีบ บีบ นั่นแหละ เอาให้จับไปทะ
มันนี่ขวานไหม
เอาทิมรถคอนใหม่กับเรือ เบาวี เอาแบตลงมาอีกลูกนึง โอ้ยมาเจอพ่อใหญ่ศรีกินก๋วยเตี๋ยวพอดี ได้การเลยพี่น้องเลย เพิ่นเป็นผู้รับปากเองนี่ว่าเพิ่นสิสตาร์ทเอง งวดนั้นมา ว่าสิลากไปเพิ่นว่าคือบ่ขี่ไปเพิ่นว่า
อันนี้อัน ตัดไฟคือตัดดิน
เดี๋ยวให้ผมเบิ่งกันอันโยงลงมามันไปเข้าเส ไปเข้าโอ้ยอันที่จีนอยู่นั่นอันลงเก่า
ลงกาวบ่
ลงเก่า
ตัดไฟ
ตัดไฟ เอาขึ้นไปมีเอาบอแบกขึ้นไปไปนี่ เอาไปนี่เบรกแข่งคันจอดโดนขนาดนี้มันเบรกได้ปะ
เอาปั๊มล้มก็เบรกได้ตัวเนาะบ่เกี่ยวดิเบรกแห้งบ่คือเบรกนั่นนี่เบรกแห้งมันดี
ตอนนั้นทุกคนจำได้เนาะที่ผมลากออกมานี่จอดอยู่จนน้ำท่วมล้อ ลากออกมา
เอาไปตามมันนะ
แล้วก็มาจอด อยู่ตรงนี้ประมาณเกือบ3 เดือนครับ
เบาเบรก
พ่อใหญ่สิได้ยกถังลงใส่เฮ็ดเป็นเหล็กกองสี่เหลี่ยมไหมพ่อใหญ่ที่เวลาเขายกเอาไมโครยกใส่รถดำก็ได้นะนี่
เนี่ย
ห่อกองสี่เหลี่ยมใส่
บ่ครับ ซื้อแป๊บมาใส่ขา
โอ้ซื้อแป๊บใส่ขา
เนี่ย
แต่เก่ามันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตัดออก แต่กลมๆมันมา
เนี่ย
เอาเวลาหิวลงเดี๋ยว
หิวก็หิวหัวมันจ้ะ
เอามันจะบ่สีกบ่
บ่สี
เอาโอเค
เฮ็ดต้นหิวหัวมันหิวกลาง
ซื้อแป๊บ2 เส้นแป๊บมุ้งเงี้ยนั่นนะ เดี๋ยว จะไปพะนี่เนี่ยเลี้ยวจากนี่ก็เจ้าออก
อันนี้กาวแท้ตัว
กาว
แม่น
เพราะว่าสิได้ยกเส้นรถดำไปนะมันได้ใส่ตลอดดิไปิ
เอาเป ดฝากระโปรงเบื้องหน้าไหมเบื้องหน้าเบื้องเครื่อง
เปิดฝากระโปรงขึ้น
เปิดยังไง
นี่ดิ นี่เปิดแบบนี้ นี่ ไอ้เสือทางคุณน้ำมี2 ทาง
โอ้เสียไม่ได้เสีย
เดี๋ยว เพิ่งยกเพิ่งยกเพิ่งยก เอายกเลย
ไอ้สายไฟอยู่นะ
สาย ไฟตาเอายกขึ้น เอายกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น น้ำมีบ่พี่เดี๋ยวไอ้นี่ไป
เอาฝาน้ำซัก
โอเค
เดี๋ยวไปเลย ว่าเขาเบิ่มกัน
น้ำลืมเอาน้ำมาเติม น้ำมันเบรกอีก
มันเบรกนี่วะ
มีอยู่หน่อยๆ
มันเบรกมันได้ใส่น้ำมันคาดว่าไงเจ้
น้ำมันขาดบ่มีน้ำมันเบรก
มันเบรกวันนี้ตัวฟ้าขาด
คาดเหยียบหน่อยๆนึงมันหรูเลยดิไปรถคันนี้ มันนี่หรูลงหลัง ต้องไปมือแรงนี่ซ้ำ
ไปใส่
เอาไปแก้น้ำให้เขาไปเล่นอันปาร์ตี้โฟม
อยู่ใส่
ปาร์ตี้โฟมอยู่ไอ้ยังกับไอ้ สวนสนุกยังกับ โฟกโฟกพระนคร
ห่วย คือบอกว่า
ไอ้ยังน่ะ
เดี๋ยวความตีมเดียวเนาะ
พี่ไหมน้ำมันเครื่องไหมท่านพี่ไหม
โอ้มันพาวเวอร์ไหม
โอ้ พี่เช็คน้ำ
ไป
มันมีอยู่มันบ่หัวไปไง
มีอยู่
มันบ่หัวน่ะมันพาวเวอร์คันนี่ พี่น้ำมันเครื่องอยู่ทางพี่ พะเยเสียบ่ว่าน้ำมันเครื่องรับเสียจากรถไมคโครดินี่
ห่วยแต่ตัวนั้นจะ เป็นแต่มันบ่นั่น ไม่เห็นผู้เฮ็ดงาน
ย้ำรถไมคโครทาน้ำมันเครื่องออกตั้งให้มันนั่นไปแล้วก็เอามาเติม
โอ้น้ำน้ำน้ำ
น้ำน่ะสำคัญเลย
น้ำ
อุ้ยน้ำมันเครื่องมีดีแต่ว่ามีบ่หลาย
จะน้ำขาดเดียว
ขาดอยู่หน่อยหนึ่ง เครื่องหนึ่งได้อยู่ดอกพอสตาร์ทได้อยู่เดี๋ยวไปเอาอยู่บ้านมาเติม
น้ำน้ำน้ำ
นี่มีน้ำบ่ล่ะ บ่ได้
น้ำลงสายก็ได้
น้ำกินเต
เต้เอาน้ำน้องสา
น้ำกินละ
น้ำกินบ่พอเด้อ
เฮา เอาน้ำน้องสา
เอา
สตาร์ทซะก่อนพอนี้เพราะมันติด
โอ้ยมันจะมาน้ำแห้งมัน
พอนี้ไม่แยกน้ำมันให้มันขึ้นก่อนนี่ไหมขาเขา
แยกแค่ยัง
เอามันต้องแยกดี
โอ้ย
บ่ท่านเติมหอนน้ำมันอยู่
รถรุ่นนี้
บ่พอบ่พอหาขวดก็บ่พอเพราะว่ามันบ่ได้เติมแตะโดนแล้ว
เอ๊ะมันรถ
นี่ ทางน้ำมันก็สะอาดสะอาดดีเด้พี่นี่ เอาตั้งเทิงนี่พี่
บ่ตั้งบ่
ตั้งบ่มันมีสายดูดอยู่
ตีเทเลย
อ๋อคือเก่งแท้ เถ่าตะเขียวซื้อที่พี่น้อง แห้งยังหลายอยู่พวกนี้เพิ่น เอาตั้งเทิงเราดูดเอาซะ
บ่
สายดูดแม่มู่มากันบ่ได้เอาปากดูดดิพี่
บ่
เฮ้ย ไม่ เอาถิ่มอยู่ดอกเครื่องนึง
บ่เนี่ยเตี้ยเกือบ กล้าฟง กล้าฟงไหม
อยากหัวผู้เฒ่าขี้ดื้อเลย <laughs> ดื้ออีหลี
ไหลออกเบิด
บ่เป็นหยังดอกวันนี้มา3
บ่ดอก
ลิตร
มันฟุ้งนิดเดียวละ
ลิตรละ31 บาท พ่อใหญ่พ่อยกถังน้ำลงแล้วพ่อขายได้บ่จัก50,000แล้วกันนี่
จัง
มันขี่ได้นี่ยกขายได้บ่50,000มีผู้เอาบ่
ผมบ่ได้เลย
จอดไว้นี่ล่ะมันรถเก่า
แต่ยางก็มือนึงแล้วเนาะ
เด้ พอผมสิเอาถังน้ำไปใส่รถดำคันขาวคันที่มาจากเชียงใหม่ ถือว่าล้างไปในตัวเลยพี่น้องเลย พอน้ำไปเอาผ้าไหมพ่อใหญ่เสร็จนี่ใจ อยู่ท้ายรถน่ะผ้ากางเกงแม่ผืนอยู่หลังรถแม่เปียวไหม
นอกกระทะเนาะ
กางเกงสีดำๆของเธอน่ะ
เติมมามือนึงอีกเติมมา
เต็มมันบ่ได้เปียงปานนั้นหรอกคันนี่ เดี๋ยวก็เต็มแล้วนะ เอาน้ำน้องสาวคือใสเถอะ เอาน้ำน้องสาวอีหลีตินี่
เอา
เอาคือใสเถอะ
มันมีหินใส่แต่ละ
ติ
อยู่หลังทางหลังรถไม่นำเลย
บ่มี
ไอ้บักนั่นมาท่านมาติ
ไป
ว่างบักนั่น
โอเคเอาไปนี่เอาเดี๋ยว
บักเล่นไหมบักอิหยังบักหยังล่ะ
อ้วน
บ่แม่นมันมาแต่งรถที่นี่
ตี
ตีเออ
โหมาเลยมันก็ขับไมโครแม่เอาไมโครไปเฮ็ดงานอยู่แม่
แม่นบ่
เงิน50,000กินกล่อมทั้งสายแตกว่าซั่น โหอัน
มันบ่ออกหมุนบ่
ดึงขึ้นตัว
มัน ออกแค่มันหมุนบ่ออก
มี เห็นได้ปัญหาเกิดแล้วเอามาซ่อมได้ไหมพ่อนี่
เยอะมีสำนานนั่นเลย
โหหมุนมาทันสุดซื่อดอก
หมุนสุดเวลาออกมันบ่
เอาคือเป็นจังซั่นว่ามันสิห่างอีหลีติ อีกหมุนอีกหมุนอีก นั่นละ
แม่น
บ่ เฮ็ดมาหาแต่แยกก็บ่ดูนะ
แยกอยู่ดิพ่อ แยกอยู่ดิ เออ
มันบ่ขึ้นเลย
เอาขันด่างมันออกซะเบอร์19
ขันออกมีประโยชน์หยัง
เอามันสิเด้งออกเองมันบูดไปซื้อเอา
บ่ออกบ่ออก
เด้
บ่ออกเกี่ยวตัวมันขันบ่ออก
เกิดปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ขันมันบอดขันบอดมันยังบ่ได้
เอาลองขันมึงเอาลองขันแต่ขยับดูตูดมึง
ขันมีแต่น้ำมันอยู่ออกเหรอจะบ่ติดนะ
เอามาขวาตัว
ขอหยังบ่ออกดิ บ่เกี่ยวกันดิ
เต้
จะขันตัว
เอาสตาร์ทเบิ่งติ
มันเป็น น็อต ขันล็อกอะไรก็คลายออกก็ติด
เอา
เนี่ยบ่ออกมาจังได
สตาร์ทมันกดลงง่ายๆที่ย้ำสตาร์ทมันติด
บ่ได้
สตาร์ทบ่
เดี๋ยวน้ำมันท่านมีอยู่
เดี๋ยวรอน้ำก่อนเผาหัวไปแล้วเนาะ เอ๊ะผมเอากุญแจไปใส่ว่าคนนั้น
โอ้ยผมขอมันไหล
ยังว่าล่ะบ่มาหากุญแจซื้อๆ
เจียวมาอยู่นี่เจียวอยู่จุดมา
แม่น เฮ้ มาผมเอากุญแจไปน้ำมันนี่
ผู้สวัสดิ์
นี่กุญแจ แม่นนี่
ลานยางผู้จัง
กุญแจ
ไปผู้สวัสดิ์มาติด
เอากุญแจคาอยู่นี่เกเรอยู่นี่จน ไม่ได้ถอดออกจากเสียกุญแจรถ
กุญแจฮิโน่ตัวน่ะ
สตาร์ทเลยสิ
เดี๋ยวเพิ่มแบตเตอรี่
ว่าท่านใส่ขัวอยู่
ในหอดหมอตัวนี้กระทะ
มาเสียว
แม่งขี้ฝุ่น เดี๋ยวให้น้องมันเอาเครื่องเป่านั่นออก ยกถังลงกับแค่ตัดนี่เจ้าเนาะไปแล้วก็ใส่ขาขึ้น
แม่น
แต่เก่ามันอยู่ทั้งพี่
นี่เขาดามแล้วเนี่ย
บ่ตะกี้มันอยู่ทั้งพี่มันนี่ อันนับปองกันเลยตัดออกมาใส่คัสซี่พอดีนะ
เข้าใจแต่ว่าหมายถึงว่ามันจับนอนพี่
แป๊บกลม
แม่นอนพี่ไปก็เอา ขึ้นมาใส่อะไรใส่นี่
ดามอีกเทียนึงให้มันกว้างๆ
ใส่ขา แม่น ตัวขาตัวนั้นกับตัวนั้นก็ ยาวคนน้อยยาวคนเลยเวลาวางขึ้นไป
มาสตาร์ทให้นี่ได้หรอ น้ำเต็มหรอเต็มไหม เอาไปเอามาอีกเอามาอีกกับมันเต็ม มันน้ำหัวจิบะ เอามันสิเป็นตะเลียนหอดตลาดบ่หรอพ่อใหญ่
นะ
มันสิเป็นตะเลียนหอดตลาดบ่
อย่าง
จักเรามาน้ำมันคือออกหลายเถอะ
อันนี้มันแบบนี้สาขามจน ถ้าห้องใจเป็นไม่เป็น
เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่มันหัวออกข้างเครื่องเอาเบิ่ง
เอ๊ะ
นี่
ตาน้ำแล้ว
น้ำย่อยออกข้างเครื่องปอกๆอยู่พี่
ตาน้ำ
ฮะ
ตาน้ำ
อ่ะเพราะมันออกฟ้าสูบบ่
ไปดู
นี่เห็นมัน ย่อยเป็นทางลงมาอยู่ หัวออกทอทางผุนหรือเปล่ามันสอดมา
หัวน้ำของหัว
ทอเหล็กทางผุนไหม
อย่าว่าออกทอยอย่าว่าออกนี่เด้อ
ออกทออันไอดีบ่มันแม่ทอน้ำมันอยู่เทิงฝาสูบฟังทางผุนไหมทอเหล็กไหม
นี่น้ำนึง
บ่แม่นอันนี้ทอไอดี ทอน้ำอยู่ฟังผุน เคยหัวอยู่เทียนึง
โอ้ยน้ำซึมมาได้บ่
ฮะซื้อมาจากไส
เวลาเทมันออกดากได้บ่เจอไหมไม่เท่าไหร่หรอก
อ๋อมันเหี่ยออกดากตอนมันเท
เออเหี่ยวจัง
มันเหี่ยออกนี่แล้วไหลไปหัน
นี่เนี่ยน้ำมันมานี่มันจะไปใส่
โอ้ระวังสันนี่ตกใจเบิด
โอ้ย
ห้าขวบคนเลย
เวลาคนเติมมันเหี่ยมานี่มันอะไรอ้อม
อ้าว
มาแล้ว เอาหัวหัน
ได้ไหม เสียงมาแล้ว
มือของหัวนี่เองเพื่อมือจับ
บิดกลับขึ้นอีกทางหนึ่ง
ใจอยู่
โอ้ยมันก็บ่ติดว่ะ
อุณหภูมิเกิน ลองเอาเครื่องนี่เบิ่ง ของฉันน่ะ ไม่รู้ว่าสิได้หรือเปล่า อ้าว แม่
ติดเลยวะ
เกือบไปแล้ว ตั้งนก
นี่เดี๋ยว ผมติดเลย
เธอ เธอ
พูดไงวะ
เธอยกโป้
ติดไงเหรอวะ
เสียงนิ่มพร้อมนะ
ผมตั้งกันเลยกำลังสูบน้ำ เอามันก็ไม่ออกเลย นี่น้ำมันก็ออก
เอาเกลมมันอยู่ไหนเกลมน่ะ
น้ำมันคือออก
เอาเดินออกก็ได้ถอดถุงมือออกถอดถุงมือออก
น้ำอีหยัง น้ำในถังบ่
เดินออกเอียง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 
เกลมอยู่ไหนวะมันเป็นวะ
นั่นแหละเหินออก
เอาเขาเยอะแต่ว่าต้อง
น้ำหยัง
น้ำจากลมนี่แหละ ลมมันเข่าอยู่ไป
เอาเยอะแต่ว่า
เดียนน้ำออกก่อน พวกระบบลมก็ใช้ได้เฉยละ ระบบลมก็ใช้ได้วะ
เครื่องนิ่ม
นิ่มเฉยละ
ฟังเสียงเครื่องนะคะ
ตอนนี้พ่อใหญ่ศรีกำลังไล่ลมคลัตช์อยู่ครับ คลัตช์ไม่มี ทุกอย่างใช้ได้หมดพวงมาลัย power เครื่องติดง่ายครับ เหลือไล่ลมคลัตช์อย่างเดียว มันขันเขาเหยียบแห้งมันลูกยางสวดออกทางหลังก็ได้ไหม
ใหญ่ครับผมนี่
ตอนนี้มันบ่มีเด้ให้ผมเปิดให้บ่ล่ะ ไล่ลมบ่ โอ้น้ำมันบ่ลงมาโอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว กดแล้วกดแล้ว สตาร์ทหลากบ่ทันพอดันเดี๋ยวติดเสย เอาไปเครื่องรถมูนี่มันจอดโดนๆมันก็ติดได้เดี๋ยวไป เครื่องรุ่นเก่าเนาะ แต่เครื่องรุ่นใหม่ๆคือบ่อยากติด ขยับแล้วขยับแล้ว มาแล้วมาแล้วขยับแล้วขยับแล้ว พ่อใหญ่สีใบยังก็คือเบิดเลย พ่อใหญ่มีลูกยางสำรองไงดิพ่อใหญ่ทั้งหัว เห็นไหมลูกยางเบรกลูกยางคาดสำรองเห็นว่าทั้งหัวน่ะ มันแตกดูไหล ได้แล้วเท่านั้นมีแล้วนี่เอาเกียร์เบิ้งเท่านั้นมีแล้ว
อ่ะ บ่
บ่แม่นบ่แม่นเกียร์นี่ วันนี้เกียร์ฝาก้
โอ ย
บ่ได้สิ
ไอ้เกียร์ฝากมันบ่ได้อยู่ตอนนั้นเดี๋ยว
เห็นไหมได้แล้วไหมเห็นไหมเห็นไหมลองเขาเบิ้ง
บ่เสียงเครื่องมันต้องเปลี่ยนไป
เห็นไหมได้แล้วดิน ได้แล้วนี่ นั่น ได้แล้ว
ผ้าแรงหัวป้าว่ะ
ฮะ เอายับเขาผมยับผมกันเนาะเดี๋ยวฟ้าโปงลงให้ เอาไปเฮ็ดนี่ผม ได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง พอเครื่องติดคลัตช์ใช้ได้ สายลมบีขาดครับ มันน่าจะ อยู่นานจน พร้อมรถตั้งแต่พร้อมรถเลยมั้งนี่ หักเลย กำลังจะหมุนออกแล้วไปเปลี่ยน ลมเข้าถังนิดเดียวมันรั่วออก
ตัวนี้ออกบ่ได้มันนี่ออกบ่ได้ครับมันจะมีต่อยาวเลย
อ๋อเป็นไงพะเยมันบอก
สงสัยจะต่อยาวเลย
โอ้หมายถึงว่า
เพราะว่าตัวนี้เอาออกบ่ได้หรอก
ตอนยาวมาผีเลย
เมีย
เขาก็อัดสายยาวเทีเดียวเลยแหล้ว
เข้าใจ
ก็สิไปง้อมันเหียงกับตัวขามันผีเลยแหล้วมันบ่พะเย โอ้พะเยขันแล้วมันบิดขาดดิ
บ่มันขาดดึงมันขาดนะมันบ่จะขาดนะมันจะหัวน้ำมันนี่มันนี่
มันบางครับแล้ว
เอา
เลยเขา
เดี๋ยว
หัวหนึ่งทางแบบหนึ่งหัวหนึ่งทางแบบหนึ่ง
แม่นวัดจากนี้ว่านี่มันประมาณเท่าไหร่วะ
เอาเสียฟางแล้วมาวัดเอามาวัดเนี่ยไป
โอ้ย
หัวสายเดียวนี่มันบ่จะเทียนบ่
แม่น หัวได้เป็น
รถดำคันแรกของมหาสารคามพ่อใหญ่ว่าเกิน50 ปีติคันนี่
แม่น
พ่อใหญ่สีว่าเห็น
ประมาณ 56
พ่อใหญ่สีเห็นตั้งแต่มันบูเขาธนาคารกรุงเทพฯนะ แม่นอีหลีบ่นี่มันบูเขาอีหลีติ
แม่น
เบรกบ่อยู่
แม่น เบรกบ่เปียก
เบ
คันแรกของเปียก
รกบ่เปียก ปั๊บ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 วิธีวัดสายลม เพื่อไปน้อยนั่นน่ะ มีภารกิจเย็นนี้ต้องไปเอาน้ำ 6,000 ลิตรก็คือทางนี้แหละ เอาไปให้ร้านโฟกพระนคร
ตอนนี้ยังมาหอยตะกี้ต้องอยู่ เขาจ้างรถพวกนั่นก็ได้
ร้านโฟก พระนครเขาจะเอาไปปาร์ตี้โฟม มันไหล ไปนี่เอาไปอัด
นั่นเลย
ทานเก่า เอาหัวหนึ่งแบบนี้ หัวหนึ่งแบบนี้หัวหนึ่งแบบนี้
อะไรใส่รถ
ยาวทำนี่
มีล้มหรือมัน
เอาไปหัวมันจะเป็นสีใดอยู่ที่ไม่อีกแบบ
ได้
ฮะ
ได้ หัวนี่ได้
นี่แม่ทางหนึ่งมันเป็นตาไก่ไหมมันมีบ่ล่ะ
ทางนี้มีเบิด
ทางนี้มีแต่ว่าอีกทางนี้ไหม
ตัวนี้ก็มีพอเขามาอัดใส่กันมันดีอัดปั๊บเข้าไป
แม่นบ่เนาะ
มี
ไปไปใจไป อันนี้อยู่นี่
ปูลง ตอนอู
มาแล้วครับ450 บาท ได้อย่างที่พ่อเยสีพูดจริงๆนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้น อีกหัวหนึ่งเป็นแบบหนึ่งอีกหัวหนึ่งเป็นแบบหนึ่งได้เฉยเลย สะดวกเลยครับทีนี้ เอาคือส่งเงาสิ เสื้ออะไรก็ดีใช่ไหมตัวเลย วัดไปยังไงคือเงา โอ้แสดงแค่เอาสายดำตามมันนั่นไม่ได้เอาวัดจากหัวแบบ โอเกียร์เลื่อนจับเอากุญแจเบอร์17มาจับข้างหนึ่ง19ข้างหนึ่งมั้งเนี่ย จะได้ลองครับ เดี๋ยวเราจะลองลมสตาร์ทแล้วก็ลอง ลมดูว่าจะได้ไหม เอาเครื่องยิงมาน้ำลูกบอกตัวเครื่อง ร่มเดียว ฟังมึงดู ปัญหาที่สองก็เกิดขึ้นครับ พออัดสายมาออกตัวนี้ครับ นี่ พอเอาลม
นี่ท่อบิดไปน้ำ
ฮะ
ท่อมันก็บิดไปน้ำ
โอ้
บิดเลย ไม่สิแตก
แตกไป มันแตกแล้วสิ
ก็มาหมุน
แตกไป
น่าจะท่านแตก ตัวบิดแล้ว